สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อนพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่าน นะครับ วันนี้ เปลี่ยนแนวกันหน่อย นะ วันนี้ผมจะพามาดู พระสมเด็จ นะครับ อันนี้จะเป็นพระใหม่นะครับ นะ พระใหม่แต่ว่า มวลสาร นะครับเป็นมวลสารเก่า มีมวลสาร อายุนับพันพันปีนะครับ ที่มาผสมผสาน นะครับตั้งแต่ ยุคต้นๆนะครับ ของ พระพุทธจารย์โตนะครับ อันนี้ก็จะเป็น สมเด็จวัดระฆัง นะครับ สร้างปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ที่มีหลวงปู่หมุน หลวงปู่แพ้ว หลวงพ่อรวย นะครับ เกจิอาจารย์ดังๆทั่วประเทศไทยนะครับร้อยแปดท่าน นะ ถือว่า รุ่นนี้เนี่ย ห้อยแล้วไม่อายใครนะครับ เนื้อหามวลสารก็ มี นับพันๆปีนะครับตั้งแต่ ยุคของ สมเด็จพระพุทธจารย์โตยุคต้นๆนะ ที่ ได้ เก็บ มาผสมผสานเข้าเป็น หนึ่งเดียวนะครับในรุ่นนี้ก็ จะมีตั้งแต่สมเด็จ ยุคต้นยุคกลางยุคปลายนะครับ ที่แตกหัก นะ แล้วก็เก็บผสมผสานมาทำเป็นมวลสาร ในรุ่นนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น มวลสารเก่ามวลสารใหม่พระใหม่พระเก่านะครับที่เอามาผสมผสานมาเป็นหนึ่งเดียว ครับ ได้รุ่นนี้ ขึ้นคอนะครับ เท่ากับว่า ได้สมเด็จวัดระฆังตั้งแต่ยุคต้นๆนะครับ ทุกยุคทุกสมัย นะที่มาผสม อยู่ในรุ่นนี้ นะครับ ก็ถือว่าเป็น อีกรุ่นรุ่นหนึ่ง นะครับ ที่ว่ามีมวลสารเก่ามาผสมผสานกันเยอะนะครับ เนี่ยข้างหลังก็จะเป็น ตาระฆังนะครับตาของวัดระฆังนะ พิมพ์นี้ก็จะเป็นพิมพ์เกตทะลุซุ้มนะครับลองสังเกตดูเนี่ยนะ เกตจะทะลุขึ้นมาถึงนี่เลยนะครับและจะมีเม็ดไข่ปลา อยู่ตรงนี้ นะครับ องค์นี้ก็ถือว่า สวย นะครับ แต่ก็ไม่ยังไม่ไม่ไม่เต็มร้อยนะครับมันจะมีแตกเนี่ยตรงมุมนี้ นะครับ มุมนี้จะมีแตกมีบินนะครับนะด้านหลังก็ตามมุมครับ เกิดจาก ไอ้ที่แตกเกิดจากไอ้ แกะออกมาในกล่องนะน่าจะประมาณนั้นนะ แล้ว อาจจะแรงหน่อยนะมันก็เลย ทำให้ มี แตกมีอะไรนะครับ ส่วนเนื้อหามวลสารนี่ก็ถือว่าโอเคนะครับ พระรุ่นนี้ ขึ้นคอ องค์เดียวเนี่ย จะขึ้นคอองค์เดียวใส่แล้วไม่อายใครนะครับ องค์นี้จะมีมวลสารตั้งแต่ยุคแรกของ พระพุทธจารย์โตนะครับ ที่เขาเรียกว่า รวมเป็นหนึ่งเดียวนะ อย่างนี้ ก็ลองสังเกตดูภาพโดยรวมนะครับ ก็คร่าวๆที่ ผม ได้ข้อมูลมานะครับลองสังเกตดูนะ เส้นซุ้ม นะครับดูลักษณะของเส้นซุ้ม โค้งตรงนี้ จะเป็นเล็กเรียว นะครับ มาตรงนี้ก็จะอวบใหญ่นะฝั่งนี้ นะครับ ตรงนี้จะอวบใหญ่นะ ไหล่ครับ ลองสังเกตไหล่นะ ซอก รักแร้ครับ ฝั่งซ้ายจะสูงกว่าฝั่งขวานะครับ ลองสังเกตดูนะครับ สังเกตดูอกนูนนะครับ อกนูนสวยหน้าอกนี้เป็นร่องนะครับมือ ตรงนี้จะอูมใหญ่นะครับ ตรงนี้จะอูมใหญ่ นะลองสังเกตดูนะครับอูมใหญ่ตัวนี้ ฝั่งนี้จะเรียวเล็ก นะครับเนี่ยฝั่งนี้จะใหญ่กว่านิดนึงนะฝั่งนี้จะเรียวเล็ก นะครับลองสังเกตดูนะครับ มีเก๊ออกมาแล้วนะครับให้ เอฟ ซี ทุกท่านดูกันให้ดีๆนะมีเก๊ออกมาแล้วนะครับ นะเมื่อก่อนผมก็มีอยู่หลายองค์ นะ แต่แบ่งพรรคพวกไปหมดนะครับเพื่อน เอฟ ซี มาขอแบ่งก็ แบ่งๆเข้าไป นะครับ รุ่นนี้เขาว่ามันมีหลายบล็อกนะครับ นะ มีพิมพ์พระประธานมีพิมพ์เสียนโตมี ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันมีกี่บล็อกกันแน่ นะตามที่ศึกษาดูก็ บางคนก็เอ้ย มีบล็อกโน้นบล็อกนี้บล็อกนิยมบล็อกเสียนโตบล็อก อะไรนะผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่า มันมีกี่รุ่นกี่บล็อกกันแน่ นะครับแต่ที่แน่ๆก็คือ กล่องเดิมนะครับ ถ้าเป็นกล่องเดิม ถ้ากล่องสีแดงนะครับกล่องสีแดงจะเป็นตาสี ฟ้าฟ้าเนี่ยครับองค์นี้จะเป็นกล่องสีแดงนะกล่องเดิม แต่ถ้าเป็นกล่องสีน้ำเงินสีฟ้าฟ้าเนี่ยกล่องสีฟ้าตาปั๊มข้างหลังจะเป็นสีแดงนะครับแต่ส่วนใหญ่ ตาสีแดงเนี่ยก็จะเป็น พิมพ์ของพระประธานนะ แต่ถ้าเป็นเกศทะลุซุ้มก็ตาปั๊มก็จะเป็น สีน้ำเงินแบบนี้ นะครับตามที่ ผ่านมือผมมานะ ตามที่เห็นแต่ไอ้พิมพ์พระประธาน เขาก็จะไปแยก บล็อก อีกต่างหากนะครับเกศทะลุซุ้มนี่ก็เขาก็จะมาแยกบล็อกอีกต่างหากแต่ ทำไมนั้นผมก็ไม่แน่ใจนะครับก็จะมี หลายๆท่านนะที่เขาพูดมานะครับ ดูเนื้อหามวลสารนะครับเนี่ย ติดเด่นชัดเลยนะครับมวลสารเก่า นะ ลงกล้องเข้าไปนี่ดูสวย ครับ มวลสาร ติดเด่นชัด นะครับโดยรวมนะ เนี่ย จะมีมวลสารเก่าให้เห็น นะครับจะมี เนื้อดำมั่งแดงมั่งมี อะไรให้เห็นหลายๆอย่างนะครับ ใน รุ่นนี้ นะครับ ก็ สำหรับ เอฟ ซี ที่รักมีใจรักนะครับในพระสมเด็จ แต่เราก็ หายุคต้นๆไม่ได้นะครับ มีแต่อาจจะราคาก็ ค่อนข้างสูงนะครับ เราก็ ไม่มีกำลังที่จะ เช่า มาไว้ใช้นะครับก็ เอารุ่นนี้มาไว้ก่อนนะครับถือว่ารุ่นนี้ก็ มีมวลสารเก่านะครับก็ลองศึกษาดูนะครับยังไงก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามนะครับผมเผื่อผมมีอะไรดีๆนะจะได้ไม่พลาด นะครับในคลิปต่อไป ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe ไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปถ้าผมมี อะไรใหม่ๆเดี๋ยวผมจะ พามาชมครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม